อีโซนสามเหรอ
ใช่
ถ้าพี่แต่งตัวหล่อจะมาจีบนะวะ
อย่าเลิก พูดอย่างนี้หวั่นไหว
ไป
ชิบหายแล้วหล่อแค่ไหนเนี่ย
ไปเล่นกันสองคนนะไป
เดี๋ยวพี่จะแต่งตัวเป็นนางแบบเอ้ยนายแบบไปหาเองวะเตี้ยหน่อยแล้วกัน
เสร็จหรือยังอ่ะ
ใจเย็นทำไมหัวกูโตจังวะ เอาปมด้อยตัวเองมาใช้อีกแก
รอด้วยดิอุตส่าห์รอเกิดอ่ะ
อีโซนสามพร้อมยังอ่ะ
แป๊บดีพี่ใส่นมเพิ่มก่อน
แต่งเร็วๆเลย ไม่ต้องเยอะก็ได้ไม่ต้องเป็นปมด้อยตัวเองมาใช้อีกแล้วแพ้
อย่าด้า
คนเราอ่ะมันต้องเพิ่มปมด้อยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งพี่
อ่าลบปมด้อยให้เป็นปมเด่น
ใช่พี่หุ่นต้องดี ใช่หุ่นต้องดี อ้า
เกิดละ
พี่เกิดตรงไหนใต้ต้นไม้ปะ
โธ่
ริมทะเลปะ
ต้นไม้มีกี่ต้นแพลว
พี่เกิดริมทะเลปะ
เออริมทะเล
เออริมทะเลเหมือนกัน
เดินหากันก่อนนะ
ริมทะเลเหมือนกันนะแพลวแพลวอยู่ไหนเหรอ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว อยู่ไหนวะ
อยู่ ไหนวะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่แถวบ้านเก่าอ่ะ
แพลวได้ยินไหม
ไม่ได้ยินอ่ะเหนื่อย พี่เห็นโดโด้ปะเธออยู่ข้างโดโด้อ่ะ
ดิวโดไอ้แพลวบ้าปะเนี่ย
โดโด้พี่โดโด้
โดโดโอ้ยโดนนกกัดโอ้ยบินตามด้วยอิสระโอ้โหมีไดโนเสาร์ตัวเล็กวิ่งตามพี่
โอ้ยพี่อยู่ไหนอ่ะพี่อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงโดโดพี่เห็นโดโดดิวโดแล้วเนี่ยเอาวิ่งไป level up ไป
นั่นพี่ปะ
ไหนอะนั่นไหนอะ
ใช่พี่ปะ
พี่กระโดดอยู่ไหนแพลว
นั่นนั่นนั่นอ่ะ
นั่นไหนวะ
ใช่พี่ปะ
ไหนวะ
นั่นไง
นั่นไงไหนวะแพลวไหน วะ
ไหนอะเอานี่โดโด้เนี่ยไหนพี่อะ
กู นี่ไงพี่อยู่ข้างๆดิวโดเนี่ย
เดี๋ยวไปรับ
เออ
ส่องผีนะครับ
สองคนนั้นเล่นอะไรกันวะนะ
อ๋อ
พอรับเสร็จพี่
เห็นละเห็นละ
ได้นกได้อะไรเสร็จ
เจอยัง
เออพี่เห็นเองละ
ปุ๊บเตะออกเข่า
ชิบหายแล้วไอ้ตัวเล็ก
วิ่งหนีได้แพ้วิ่งหนีได้โชว์ความเป็นชายในตัวคุณ
ไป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 รับสองคนนั้นไป
โดแรปเตอร์
เยโดแลบสเตอร์พี่เกมมาเนี่ยเอ้ยนี่นี่เราต้องจุดเด่นจุดเด่น
อีกวะ
ไหนอยู่ตรงไหน
นี่ไงจุดตรงเนี้ยอยู่ตรง
ดูพิกัดกด เอ็ม ขึ้นมาดูพิกัดอยู่ไหน
อยู่ตรงเนี้ยตรงไหนวะ
พิกัด
เดินมาอีกพี่เดินมาอีก
ตามจุดแล้วอยู่
ดูดูตรงหมุดอ่ะ
อยู่ตรงเอ่อซ้ายเออเออมันเขียนว่าอะไรนะซ้ายสี่สิบขวาประมาณแปดสิบห้า แปดสิบสี่
โอ้ยพี่บาสโกหกอ่ะพี่บาสไม่ได้เปิดแมปเลยพี่บาสวิ่งอยู่อ่ะ
โอเค
กูดูอยู่แพลวอย่ามาต่อยแขนเล็กนิดเดียวทำเป็นโอ้เอาเป็นเอาอมปมเอาปมด้อยตัวเองมาเพียบเลยนะแพลวนะ
อย่าพูด
เอามาซะเยอะเลยไอ้นี่จมน้ำเนี่ย
โอ้แขนแขนใหญ่ใช่ไหม
แขนนมมาเลยมาเต็มเลย
จริง
<laughs> ก็เอานมมาเต็มเลยว่ะ อย่ามายืนใกล้พี่แพลว
แขน
ก้มดูอะไรตบคว่ำเลย
พี่โอ้ยขอโทษขอโทษ
ชีวิตจริงนี่แขน
ไม่ใช่พี่พุงใหญ่กว่านม
โอ้
อย่าดูอย่าดูน้อง
ไอ้แพลว รอดู โอเคโทษทีหันหลังก็ได้วะ
อื
โอ้ขี้ <laughs> กูขี้ได้ไอ้แพลว
ม พี่ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
โอ้กูคนมันปวดท้องทำไงได้ เฮ้ยเฮ้ยนกใครวะนี่ไงนี่ไงนี่ไงนกพี่พี่เกมป่ะพี่ นี่ไง
ไม่ใช่
นี่ไง เฮ้ยโอ้โหทำไมตัวแดงกันวะ
ใช่หรอเป็นเลื้อนเหรอ
น่ากลัววะ เป็นไม่ใช่เลื้อน เสร็จปุ๊บ
รีบๆสร้างดิสร้างทำใหญ่ใหญ่เหรอวะ
นี่ไง นี่
เจ็ดโมีนั่นนี่อะไรแช่น้ำเหรอ
<laughs> อ๋ออากาศมันร้อนไอ้เหี้ยกูชอบอยู่กับน้ำอันหนึ่ง
ไม่อยู่ในทะเลเลยวะ
เฮ้ยไอ้อันนี้ตอนเล่นน้ำไงนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาน่ารักพี่
โอ้ยปลาน่ารักเหี้ยอะไรอุ้ย
ปลาปลาพ่อมึงน่ารักเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยปีนย่าคุย โอ้สองตัวแล้วเหี้ย
เออเป็นไงอ่ะหลังบ่อมีปิรันย่า
ยังบอกปริญญาโอ้พี่บานเลี้ยงไม่บอกผมอะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ทำประตูมันประตู นี่ เออเออเออนี่ลงไปเล่นน้ำไงเห็นไงคิว เออใช้ได้ใช้ได้เล่นได้เออใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เจ็ดเจ้าขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้เออพี่ดิพี่
ฝนตกไวคิวไม่มีหลังคาว่ะ ได้เหรอ
แล้วก็ไม่ชิดกันด้วยเฮียแอบมองเนี่ย
อะไรเนี่ยบ้าน โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดำน้ำเมื่อวะเนี่ย
อะ
เอาไว้เอาไว้แค่แค่
นี่ไงแช่ไงเออโธ่
บ่อเซ็นเหรอ
พี่พี่มาดูข้างนอกเว้ย
ทำไมวะ
อะไรของพี่วะ
ไอ้ทำไมมันไม่นี่ไงสำหรับคนนี่นี่คิวดูนี่ นี่เอาก็หลบไงมึงไม่เคยเหรอมึงมุงหลังคาไงวะ เออนั่นไงเห็นนะไม่เปียกฝนแล้ว
ไม่เปียกเหี้ยอะไรทะลุหลังคาชิบหาย
บ้ามึงนี่แพลวนั่งก่อนแพลว นั่งนั่งนั่ง นั่งดูวิวไปก่อน
นั่งไม่ได้อ่ะ
เอ้ยทำไมนั่งไม่ได้อะเออนั่งไปก่อนเออ
นี่ไง
อากาศมันร้อนเนี่ยเดี๋ยวพี่สร้างบ้านให้อยู่
นั่งนั่งไม่ได้หรอกพี่ลมเย็น
นี่ไง เออกูมีรักแค่
เอาไว้กันแดดกันลมเฉยๆนะ
แค่นี้แหละ บ้านพี่แค่นี้แหละ
นั่งนี่แม่งฝนสาดด้วยนะเนี่ย
นั่งหดขาหดแข้งเดแพ้ว
โอ้ยยโดมีสระน้ำส่วนตัวว่ะปลาไม่ตอดด้วยว่ะ
โถ่เอ้ย เออโถ่ ลงไปเล่นได้ลงไปเล่นได้
ทำเก้าอี้เหี้ยอะไรเยอะเลยพี่
เอาก็นั่งดิเองนั่งดิอ่ะเออไอแพลวนั่งดิ
เออลองนั่งดูดิ
เอาเอาอากาศดีไหมล่ะเออเห็นไหม
โอ้สวย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูนั่งด้วยอ่ะเป็นไง
โอ้สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโอ้โห
เห็นไหมเห็นไหม
อู้ลมดีเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
ง่วงนอน
ดู ดู
โอ้พี่
ไอ้เหี้ยรู้
<laughs> หลังคามันไม่ครอบคลุมนะเป็นลมแดดเนี่ย
แดดมันแรงดูดิ
อ๋อเออแดดแรงแดดแรงแป๊บนึงเดี๋ยว
แดดส่องอ่ะ
โอ้
กูสร้างหลังคาอีกนิด
เรื่องพี่อะไรโรตัสพี่
นี่
อะไรเดี๋ยวพี่จะกระโดดไปไหนวะ
อุ้ยไอ้คิวมึงเอาขี้ออกไปเลย ใครขี้แตกตรงนี้
ใครวะใครวะ
มึงนั่นแหละเอาขี้ออกไป
อ่ะอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอะอะไรอะ
อุ้ย
อุ้ย
ตัวอะไรอะตัวอะไรโผล่มาตัวอะไรติดต่อยแม่งเลย
อะไรอะ raptor ดิ raptor ดิ
แรปเตอร์นี่แรปเตอร์นี่ต่อยมันเลยต่อยแล้วต่อยเอาเนื้อนี่เอาเนื้อ
raptor raptor raptor
เอาเนื้อแรปเตอร์นี่โอ้มันเอาหัวโผล่
raptor ดิตาย ตายตาย
เฮ้ยเฮ้ยสร้างไม่ได้ว่ะแคมป์ไฟ
เนี่ยคบไฟมันเผาหลังคาพี่อยู่เนี่ย
เฮ้ยไอ้เคียวมึงอะไรเนี่ย โอ้โหไอ้เคียว ชิบหายเดี๋ยวไหม้หมดเนี่ย ไอชิบหาย
ไอ้เหี้ย
ก็
ฟังผิดอันพี่
ก็ไป พังเลยเฮ้ยโอ้สร้างใหม่เลยกู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฟังผิดอัน
เออ เป็นรูหมดเลย
โอ้ยหิวข้าวหิวข้าว
เออนี่นี่
เย้
เย็ดไงเออนั่งไหนนั่งไหนนั่งไหนเออ เออเห็นคนงานไหม
อ๋อไอ้ปริญญาไอ้สัตว์
โอ๊ย โอ๊ย
ว่าไงแพรมีอะไรว่ามา
เย็ดจับเขาคุยว่ะ
อ่าอ่าเฉย
ร้อนมะ
ก็
ร้อนมะ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสร้างก่อน ร้อนว่ะร้อนร้อนนี่มุมมุมสงบไปแพรว
ที่ตรงนี้เปลี่ยน
มุมสงบ
ไม่เหงานั่งไม่ได้นะตัวเนี้ย ต้องเหงาเท่านั้นนะถึงจะมานั่งได้ พี่ไปอยู่ข้างนอกแล้วมองเข้ามาดิ
ไอคิวดูดูคนเหงาดิคิว คิวดูคิวดูคนเหงาดิ ตั้งทำอะไร โอ้เออ
ถ่ายรูปบัตรประชาชนอยู่
อ๋อ
ที่ตกปลา
อ๋อที่ตกปลาเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งคิวเจ๋งเจ๋ง
เออ
เหงาสัตว์อะ
เจ๋ง